กราบสวัสดี ท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่เข้ามารับฟังการบรรยาย ในเรื่องของเอทคะ นะคะ ผู้เป็นเลิศในด้านต่างๆทางพระพุทธศาสนา ซึ่งในที่นี้นะคะจะกล่าวถึงประวัติความสามารถที่โดดเด่นความยอดเยี่ยมของเหล่าพระภิกษุ <coughs> ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ <coughs> ก่อนที่เราจะมา เริ่มศึกษาในเรื่องของเอทคะ ของเหล่า พระอรหันต์ต่างๆที่ได้ปรากฏในชุดเอกสารหนังสืองานวิจัย และคัมภีร์โดยผ่านการบรรยายจากข้าพเจ้าเองนั้น เราจะต้องมาศึกษามาทำความเข้าใจ ใน พราหมณ์คติหรือคำสอนของศาสนาพราหมณ์ก่อนพุทธกาลและหลังพุทธกาล ว่า <coughs> ในดินแดนที่เกิดของเหล่าศาสนาต่างๆไม่ว่าแต่จะเป็นพระพุทธศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาเชน ก็ตามที สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นในแผ่นดินแห่ง อารยธรรมอินเดียทั้งสิ้น ดังนั้น เราจะต้องมาทำการศึกษา และก็ ให้ความสำคัญ ในเรื่องของไตรเพท วรรณะ ความเป็นอยู่ วิถีชีวิตฐานคติคำสอนและเหล่าพราหมณาจารย์ที่สำคัญในสมัยนั้นว่าเป็นอย่างไรด้วย <coughs> ไตรเพทเนี่ยนะฮะ คือชื่อคัมภีร์ในศาสนาพราหมณ์มีอยู่3คัมภีร์นะคะอันได้แก่ว่า 1. ฤคเวทนะคะหรืออิรุเพท เป็นคัมภีร์ว่าด้วยการสร้างโลก นะคะและก็บทสวดสรรเสริญของเทพเจ้าตามคติศาสนาพราหมณ์นะคะ 2. ยชุรเวทหรือยชุพเวท เป็น ชุดคัมภีร์ ว่าด้วยบทสรรเสริญเทพเจ้าทั้งปวง มีหลายองค์นะคะ ค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็รวบรวมมาจากคัมภีร์ ฤคเวท 3 คัมภีร์สามเวทหรือสามเพศเนี่ย ว่าด้วยบทสวดในพิธีกรรมบวงสรวง เทพเจ้าทั้งหลาย หรือส่วนใหญ่ รวบรวมมาจากคัมภีร์ฤคเวท เป็นรูปแบบขั้นตอนกระบวนการ การบวงสรวงการบูชา สิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นสาระสำคัญ ต่อเทพเจ้าหรือสิ่งที่จะต้องกระทำต่อพิธีกรรมต่างๆด้วย และยังมีเวทที่ 4 คือ อาถรรพเวทนะคะหรืออาภัพพนเพศนะคะ ซึ่งเป็นคัมภีร์ว่าด้วยมนต์การใช้มนต์และการปลุกเสกที่ปรากฏในพิธีกรรมต่างๆเวททางคชศาสตร์เนี่ยนะคะ ถือคำอธิบายพระเวทต่างๆเกี่ยวข้องกับการกล่าวสรรเสริญพระเจ้า การประกอบพิธีกรรมเป็นความรู้ทางธรรมสำหรับผู้ที่จะเป็นนักบวช นะเพราะที่จะต้องเผยแพร่ต้องไปประกอบพิธีกรรมนะคะแล้วก็ต้องไปสั่งสอนในรูปแบบต่างๆเช่นเดียวกัน <coughs> ดังนั้นในวรรณะที่4เนี่ยนะคะเรามาทำความเข้าใจของวรรณะว่าเป็นระบบชนชั้นในสังคมอินเดีย กำเนิดโดยชาตินะคะตามหลักการศาสนาพราหมณ์เนี่ย หรือเกิดจาก พวกอริยะนะคะหรือเหล่าอริยะหรืออารยันเนี่ย ซึ่งเข้ามารุกราน ชนชาติพื้นเมืองหรือกลุ่มชนพื้นเมืองในอินเดียสมัยก่อน ครั้งทำสงครามกับเจ้าของชุมชนหรือท้องถิ่นเดิม ที่มีพวกมิลักขะ นะคะหรือ ทัสยุนะคะหรืออาจจะเรียกว่าทราวินก็ได้ ทราวิทก็ได้นะคะ จนได้รับชัยชนะ พวกมิลักขะต้องถอยร่นลงไปทางตอนใต้เหล่าอริยะจึงได้ใช้ศาสนาพราหมณ์เนี่ยเป็นเครื่องมือนะคะเป็นเครื่องมือ ในการแบ่งวรรณะนะคะโดยถือวรรณะทั้ง4เนี่ย เกิดมาจากอวัยวะเนี่ยเปรียบจาก ชิ้นส่วนต่างๆหรือ เกิดจากส่วนต่างๆของพระพรหม ที่มีความแตกต่างกัน และพระพรหมได้กำเนิดหน้าที่ ของวรรณะทั้ง4ต่างๆกันไว้โดยเรียบร้อยแล้ว จากการ จากหลักการทางคำสอนเนี่ยวรรณะใหญ่ๆในศาสนาพราหมณ์มีอยู่4วรรณะ นะฮะได้แก่1วรรณะพราหมณ์ เป็นชนชั้นเจ้าตำราเจ้าพิธีกรรมนะฮะ ในศาสนาพราหมณ์เนี่ยว่าเกิดจากโอษฐ์หรือปากของพระพรหม มีสี มีเครื่องแต่งกายแล้วก็สีประจำตัวนั้นก็คือสีขาว ดังนั้นผู้ที่เป็นนักพรตนักบวชหรือพราหมณ์เนี่ยก็จะประดับกายด้วยสีขาวหรืออาภรณ์สีขาวนั่นเอง อันแสดงถึงความบริสุทธิ์ มีหน้าที่กล่าวมนต์ สวดและให้คำปรึกษาพระเจ้าแผ่นดิน นะฮะตลอดจนสอนมนต์ให้กับคนทั่วไป ส่วนพวกที่เป็นนักบวชทำหน้าที่สอนไตรเพทและการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยอันนี้ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของเหล่าพราหมณ์เช่นเดียวกัน 2วรรณพราหมณ์เนี่ย เป็นชนชั้นเจ้า นักปกครองหรือนักรบนะซึ่งเกิดจากพระอุระหรือส่วนอกของพระพรหม และถือว่าเป็นการสืบเชื้อสายมาจาก พระอาทิตย์ เครื่องแต่งกายประจำวรรณะ ของกษัตริย์ หรือชนชั้นปกครองคือสีแดง ซึ่งหมายถึงนักรบ ทำหน้าที่รบเพื่อป้องกันหรือขยายอาณาจักรรวมทั้งเป็นนักปกครองเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือคณะผู้ปกครองแบบสามัคคีธรรม 3วรรณแพทย์เป็นชนชั้นพ่อค้า และกสิกร ซึ่งเกิดจากพระเพลา หรือส่วนตักของพระพรหม มีสีหรือเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีเหลือง ซึ่งพวก ชนชั้นนี้ สีเหลืองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นที่มาของทรัพย์ของเงินทอง อำนาจวาสนาบารมีที่ได้จากเงินทอง นะคะซึ่ง พวกเหล่านี้ก็คือ พ่อค้าคหบดีเศรษฐีและเกษตรกร 4. วรรณสูตร เป็นชนชั้นทาสกรรมกรเกิดจากพระบาทหรือส่วนเท้าของพระพรหม มีสีหรือเครื่อง แต่งกายประจำวรรณะคือสีดำ หรือสีอื่นๆที่ไม่มีความสดใส มีหน้าที่เป็นกรรมกรและลูกจ้าง ลูกที่เกิดจากพ่อแม่ต่างวรรณะกัน ถือเป็นจันทาน เป็นพวก ที่ต่ำสุดในบรรดาความเป็นมนุษย์หรือชนชั้น ซึ่งจะถูกรังเกียจเหยียดหยามและไม่มีใครในวรรณะอื่นคบค้าสมาคมด้วย การถือวรรณะอย่างรุนแรงนี้ หรือการถือวรรณะอย่างรุนแรงเช่นนี้ เป็นพื้นฐานอันสำคัญอย่างหนึ่งของสังคมอินเดีย ที่มีมาก่อนพุทธกาล และในสมัยพุทธกาลด้วย เรามาดูพราหมณ์ที่ทำหน้าที่สำคัญในการพยากรณ์ ชื่อว่าพราหมณ์โกณฑัญญะเนี่ย มีความชำนาญในการทำนายลักษณะ ด้วยเหตุนี้จึงมี เมื่อพระบรมโพธิสัตว์เนี่ยได้จุติ จากดุสิตเทวโลกเนี่ยลงมาปฏิสนธิในพระครรภ์ ของพระนางเจ้าสิริมหามายาเทวี พระอัครมเหสีในพระเจ้าสุโธทนะ กษัตริย์แห่งสักยวงศ์ผู้ปกครองกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ และต่อมาพระนางประสูติพระกุมาร หรือเจ้าชายสิทธัตถะ และต่อมา ได้ บังเกิดซึ่งพระโอรสนะณสวนลุมพินีวัน ในวันขึ้น15ค่ำเดือน6หรือวันเพ็ญวิสาขะก่อนพุทธศักราช80ปี เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้5วัน พราหมณ์โกณฑัญญะเนี่ยจึงได้รับเชิญ เป็นหนึ่งในจำนวนพราหมณ์108คน ผู้ชำนาญพระเวท ได้มารับการถวายอาหารในพระราชวัง อีกทั้งได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งใน8พราหมณ์ ที่ทรงคุณวิทยาการอันประเสริฐ เพื่อถวายคำทำนายลักษณะของพระราชกุมาร ตามพระราชประเพณีในสมัยนั้น ดังนั้นพราหมณ์ทั้ง8ที่เข้าร่วมทำนายพุทธลักษณะเนี่ยได้แก่ 1. รามพราหมณ์ 2. ลักษณพราหมณ์ 3. ยัญญพราหมณ์ 4. ทุชพราหมณ์ 5. โพชพราหมณ์ 6. สุทันตพราหมณ์ 7. สุยามพราหมณ์ และ 8. โกณทัญญพราหมณ์ เมื่อพิจารณาเห็นว่าพระราชกุมารต้องตำรา ดูลักษณะ ว่าด้วยมหาปุริสลักษณะ32หรือลักษณะสำคัญสำคัญของมหาบุรุษ32ประการ และอนุพยัญชนะ80หรือลักษณะที่ปลีกย่อยออกไปอีก80ประการ พราหมณ์ ทั้ง7ซึ่งเป็นพราหมณ์ชรา ต่างยกชูนิ้วขึ้น2นิ้ว และทำนายว่า พระราชกุมารนี้เป็นผู้มีบุญญาธิการสูงถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เสวยราชสมบัติเป็นพระบรมมหาจักรพรรดิราช ยิ่งใหญ่กว่าจักรพรรดิทั้งปวงในสี่ทวีป หากออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นศาสดาเอกของโลก ส่วนโกณฑัญญพราหมณ์ ซึ่งในเวลานั้นเป็นพราหมณ์หนุ่มและทำนายเป็นคนสุดท้าย ได้ยกขึ้นเพียงนิ้วเดียว และพยากรณ์ว่า พระราชกุมารสิทธัตถะเนี่ยจะต้องออกบวชบรรพชา และตรัสรู้ธรรมเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างแน่นอน จากนั้น มาท่านก็เฝ้าคอยฟังการเสด็จออกพิเนศกรม หรือออกบวชของพระราชกุมาร อยู่ตลอดเวลา ส่วนพราหมณ์ชราทั้งเจ็ดต่างเรียกบุตรของตนมาสั่งว่า หากพระราชกุมารสิทธัตถะเสด็จออกบรรพชา หรือออกบวชตาม ขอให้ออกบวชตาม เพราะพวกตนอายุมากแล้ว คงไม่มีโอกาสได้สร้างมหากุศล อันยิ่งใหญ่ เป็นแน่ ฉะนั้น พอเวลาการต่อมาปรากฏเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย นะฮะ ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางเจ้ายโสธรา หรือพระนางพิมพา เมื่อพระชนมายุ 16 พรรษา และเสด็จออกบรรพชาเพื่อแสวงหาหนทางหลุดพ้น ขณะพระชนมายุ 29 พรรษา โกณฑัญญพราหมณ์เมื่อทราบข่าวจึงชักชวนเหล่าพราหมณ์หนุ่มบุตรพราหมณ์ทั้งเจ็ดที่เคยเข้าร่วมทำนายพุทธลักษณะ แต่มี ผู้ยอมออกบวชตามเพียง4 คน รวมกับท่านด้วยเป็น5 จึงได้นามบัญญัติว่าปัญจวัคคีย์นั่นเอง อันได้แก่พราหมณ์ วิปอวัปปะนะฮะ พาทิยะ มหานามะ อัสสชิ และโกณฑัญญะ แล้วต่างชวนกันออกสืบเสาะติดตาม ติดตามพระบรมโพธิสัตว์ในสถานที่ต่างๆ จนพบพระองค์ขณะทรงกระทำวิริยะบำเพ็ญเพียร อยู่ณหมู่บ้านเสนานิคม ตำบลอุรุเวรา แคว้นมคธ อันมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ปกครอง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงอยู่เป็นอุปถากคอยปรนนิบัติ โดยหวังว่าเมื่อพระมหาบุรุษตรัสรู้แล้วจะได้ แสดงธรรมโปรดตนบ้าง ดังนั้นจึงมีเหตุการณ์ของเหล่าปัญจวัคคีย์หนีไปอยู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ครั้งพระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกริยา ด้วยอาการต่างๆ เช่น ทรงอดพระกยาหารนะคะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยแปลว่าอะไรเนาะ เป็นที่ประชุมของฤาษี นะคะมฤคทายวันเนี่ยแปลว่าป่าแห่งเนื้อ เน้นไปที่กวาง จึงมีผู้แปลว่าป่าสวนกวาง บางตำราเขียนเป็นอิสิปตน มิคทายวัน ในปัจจุบันเรียกว่าสารนาถนะฮะ นั่นเอง ครั้งพระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาด้วยอาการต่างๆเช่นทรงอดพระกยาหารบ้าง ทรง ผ่อนกลั้นลมอัสสาสะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยเป็นต้น เสวยทุกข์ทรมานอย่างแรงกล้าโดยไม่ได้ทรงย่อท้อเป็นเวลาถึง6 ปี ก็ยังไม่ได้บรรลุพระโพธิญาณ จึงทรงมีพระดำริว่าผู้ทรมานร่างกายจนผายผอมหิวโหยย่อมมีกำลังน้อย ใกล้จะสิ้นชีวิต ไหนเลยจะมีกำลังกายบำเพ็ญปัญญาแสวงหาหนทางตรัสรู้การปฏิบัติตามทางสายกลางหรือมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ย นั่นต่างหากคือหนทางแห่งโพธิญาณ ดังนั้นจึงทรงเลิกละความเพียรด้วยวิธีทรมานกาย หันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตเลิกอดพระกยาหารกลับมาเสวยตามเดิมเพื่อบำรุงพระวรกายให้แข็งแรง ฝ่ายปัญจวัคคีย์ทั้งห้าต่างเข้าใจว่าบัดนี้ พระมหาบุรุษสิทธัตถะได้ละเลิกความเพียร เวียนมาเป็นคนมากๆเสด็จออกบิณฑบาตและบริโภคอาหาร เหมือนดั่งเช่นนักบวชโดยทั่วไป ไหนเลยจะพบธรรมวิเศษได้อันนี้ตามความเข้าใจ ชุดความรู้เดิมนะคะมีประโยชน์อันใดนะคะก็มีความคิดว่าแล้วจะมีประโยชน์อันใด ที่จะอยู่อุปถากพระองค์ต่อไป ดังนั้นจึงพากันเดินทางไปอาศัยอยู่ณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะคะ แคว้นกรุงพาราณสีแขวงกรุงพาราณสีแคว้นกาสีซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเสนานิคมตำบลอุรุเวนาแคว้นมคธประมาณ18 โยชน์ พระบรมโพธิสัตว์มหาบุรุษทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตตามลำพังโดยตลอด จนเช้าวันเพ็ญวิสาขะหรือวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6อันเป็นวันครบรอบพระชนมายุ35 พรรษา ทรงได้รับการถวายข้าวมัทุปายาตนะฮะ จากนางสุชาดาธิดาเศรษฐี นะคะข้าวมัทุปายาตของนางสุชาดาน่ะเป็นปฐมบิณฑบาต หรือการถวาย นะคะอันสำคัญก่อนที่พระพุทธเจ้านะจะได้ตรัสรู้ซึ่งในเวลาต่อมานางได้รับยกย่องเป็นเอทัคคะฝ่ายอุบาสิกาในด้านเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัยกร ซึ่งจะกล่าวไปใน EP ข้างหน้านะคะ ดังนั้น นางสุชาดาธิดาเศรษฐีแห่งหมู่บ้านเสนานิคมเนี่ย อันตั้งอยู่ในตำบลอุรุเวลาน่ะในเวลานั้นเนี่ย นะคะ จากนั้นจึงได้รับการถวาย หญ้าคา จึงได้รับการถวายหญ้าคาจากโสธิพราหมณ์ เพื่อใช้ปูลาด ต่างรัตนบัลลังก์ประทับณควงไม้ โพพฤกษ์หรือต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เราเข้าใจกัน และทรงเจริญสมาธิภาวนา จนถึงครั้งแห่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยแปลว่าญาณอันประเสริฐหรือความรู้อันประเสริฐ นะคะ การภาวนาการปฏิบัติและก็ความรู้จริงเห็นแจ้งอันประเสริฐเนี่ย อันเป็นเครื่องตรัสรู้ญาณหรือเครื่องตรัสรู้เองโดยชอบอย่างยิ่งเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะสำเร็จเป็น พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าณร่มพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาในปัจจุบัน สถานที่ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยได้ตรัสรู้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ในประเทศอินเดียณตำบลพุทธคยาห่างจากเมืองกัลกัตตาประมาณ230ไมล์นะคะ เมื่อพระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ทรงตรัสรู้และตั้งพุทธปณิธานที่จะแสดงธรรมสั่งสอนเหล่าเวนยสัตว์ นะฮะ เวนยสัตว์ก็คือผู้ที่ พึงดัดหรืออบรมสั่งสอนได้ ไม่ใช่จะทุกคนนะคะที่จะเป็น <laughs> แต่จริงๆแล้วสัมปสัตว์คือทุกอย่างเนาะแต่เวนยสัตว์เนี่ยต้องพิจารณาเลยว่ารับรู้หรือมีปัญญาพอที่จะรู้ว่าพระองค์ตรัสอะไรเป็นความรู้อะไร แล้วก็เข้าใจความหมายนั้นไหม นะฮะเข้าใจคำแปลนั้นไหมแล้วก็เข้าถึงได้มีกระบวนการเข้าถึงได้อย่างไรนะฮะจึงเรียกว่าเวนยสัตว์เนาะทั้งปวง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย ครั้งทราบด้วยพระญาณว่าดาบสทั้งสองซึ่งพระองค์เคยเสด็จไปศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะ มาปฏิบัติด้วยพระองค์เองตามลำพังแล้วก็ สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย นะฮะสองท่านนี้คืออาลารดาบสกรามโคตและอุทกดาบสรามบุตร ต่างดับขันไปแล้ว นะครับพูดง่ายๆก็คือสิ้นชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้วจึงทรงระลึกถึงเหล่าปัญจวัคคีย์และเสด็จไปแสดงธรรมโปรดณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในเบื้องต้น เหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ไม่เชื่อว่าพระองค์ทรงสำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณจึงแสดงการต้อนรับ อย่าง พูดง่ายๆก็คือไม่ได้แสดงการต้อนรับทำเป็นเมินเฉยนั่งอยู่เฉยพระองค์เดินมาก็ไม่ลุกรับนะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตนเองไป นะคะอันนี้ก็คือ ชุดความรู้นะคะก่อนพุทธกาล ที่เกี่ยวข้องกับ ไม่ว่าแต่จะเป็น ในเรื่องของ คัมภีร์ ของ พราหมณ์ แล้วก็วรรณะ พราหมณ์ แล้วก็พราหมณ์ที่สำคัญที่เข้าไปทำนาย พุทธลักษณะ 32 ประการ แล้วก็อนุ 80 เนี่ย ในพระราชวัง นะก็คือพราหมณ์ทั้ง 8 ที่มีความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญ จนกลายมาว่าพระพุทธเจ้าได้ออกทรงผนวด นะฮะจนมากลายเป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้ใน EP ที่ 3 เรามาดูซิว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมอะไร ในการสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็มีใจความสำคัญอย่างไร แล้วก็มีธรรมอะไรบ้าง ที่เป็น กระแสในการเข้าถึงและก็ใช้โปรดปัญจวัคคีย์ ที่เราเรียกว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนา แล้วก็ ข้างในธรรมจักรนั้นก็สอดไปด้วยหลักธรรมก็คือแนวทาง อันประเสริฐมีอยู่ 8 สายที่เราเรียกว่ามรรคมีองค์ 8 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องติดตามไปดูใน EP ที่ 3 นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ให้กับ yasothara ศิริภาประภากรด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณ กราบสวัสดีค่ะ